เราไปทั้งเพือนน้องเมฆกันเด้อเห็นโยนิก็เล่าเอ็มเล่าเอาฝากกันเนาะสีขีดหอดขีดถึงเนาะบุญแหละเมถาวรกับว,วันจันทน์เด้มาอันนี้คือพ่ออันนี้คือหน้าผากอันนี้คือปากอันนี้คือรัง สบายดีพี่น้อง fc เบิร์สุขูสุขคนเนอะบ,าบา๊ะบ๊ะ fc เกา่าซี fc ใหม่เนาะไอเนี่ยนีนต้อนรับข้อสู่ยซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเกา่าพี่น้องเลยอะ,อะมาพ่อกันเมื่อนี้เนะาะหล่เมื่อแล้วที่บ่ได้มาทางเพือนน้องเมย์พี่น้องเอ้ยนี่แหละแต่ว่ามาเปิดคลิปอยู่โฮมพี่เนาะอ fc เพิ่นกว่าเป็นจังได้ว่าจันติดตามพู่ือว่าสิให้เมีตู้มาอยู่นําทางมีตู้เพิ่นบอกสบุญอะเป็นวันจันทร์พี่น้องเอลยบทสีมาคือสซีเมนเมื่ออื่นนี่แหละ สบุญก็บม่ได้เขามาทั้งนี่นี่หลายมือโบแมน่าโบเขามาพี่น้องสบุญกับขับรถผ่านเขามาถ้าสบุญมาวัดสบุญกับผ่านเขามาแต่ว่า,ามาทั้งเพื่อนน้องมีนี่เพืเ่อนอยู่เพื่อนกายมาย่ำได้กับปิดประตูมานี่นะสบุญผ่านมาทั้งนี่พอดีก่อนสิเข้าไปลาะทั้งเพื่อนน้องมีหรือทั้งเพื่อนสาุนสบุญก็เลยสิ สื่อเอ็มลอยมาฝากทาาั้งสร้างเพื่อนก่อนอื่นถ้าคลิปนี้เบ้าวิดพลาดประการใดก็ต้องขอถษขอภัยพ่อแม่ปะลุมบนสุขสุขคนลอยมาเดี๋ยวสีเขาไปฝากทั้งสร้างเพื่อนก่อนโอ้ตัวขนมาทางเพื่อนน้องเตี้ยนี่นี่ก็เลยสื่อเอ็มลอยมาฝากทั้งสร้างเพื่อนอมาเขาฝากทางเพื่อนน้องเตี้ยนะ โอ้ยมาลี่อยู่พี่สองคนเนาะนี่สบายดีเด้อโอ้หากมาเห็ดมานี่บ่มาได้จักมือเลยอืมอยู่พุ่สามมาพี่สอง,งม,มาได้มาบ่วานนี่โอ้โตัวคาลีนี่งามงามเนาะ พักปานยังบานนี้สีแดงเขยงขึ้นโอ้พักพักพักโอ้โสองคนผลมาอยู่ที่อืือโอ้โหตัวตางเงินน้องเตี้ยน้องไอส้สบุนก็ผ่านมาทางนี้ก็เ,เลยเวะมาสื่อเอ็มลอยมาฝากสร้างๆเพิ่อนอืมพ เอาน้ำอืบไว้ค่ะกะลี่อันนี้ขอกันด้วยดย้ยมาพี่สองคนแนั้งนั่นแทนี้แโอ้หทั้งนั่นกเ็เฮ็ดที่นี่นนกะยาเฮ็ด แบบเข่านี่แล้วซุกก็ยังเกี่ยวพวามกันบัดมานยังได้บันี้บอลขั้นใดขึ้นเนาะคิดเข่ากับยังเด้มอเนี้เนาะอ็ มายโอ้ล่มเย็นค่ะกะลีเนาะมาเนี่อย่าคือเดือนสิบเอ็ดมาเนี่ย้ขึ้นมาเบิ่งสูงสิเดินนั่น พอบุมขกว่างลยนี่นะบอ้โอ้ยดินล้วบดเปนีนเตินิอสีย่างไปทั้งเพื่อนสับฝนทั้องอนขอโทษขอไพ่ลายน่งเรยบรอยขึ้นไหนทังเพื่อนอเดี๋ยวห้องสี่โหลไปทั้งเพื่อนน้องมี้ก่อนวันนี้ เพื่อนอยู่เพื่อนบ่กลมากอ่ะแต่เก,ก่าก็บ่เห็นคนทไห้อยูอ่นเล้นเพื่นว่ะย่านบลแล้วดอกเพื่นว่า อาจจ้ะเอาสนาสนนะแม่นมันตัดน้ำเด็กก็มันสีนั่นนะอาจจะ้ะคนมา,าเป็นย่ามาแล้วมาหนีกับเมื่อื่น าะไปทั้งเง no ินน้องเมฆกันเด้อเห็นยูนี่ก็เล่าเอ็มเล่าให้เขาฝากกันเนาะสิญยางไปทั้งคนกัน่าเพงคนอยู่เพื่อนบ่ทางนี้เนาะสะอาดสะอาดทางเงินน้องโมนี่บ่มีคนอยู่ทางเงินน้องโมนี่ปิดประตูตีแมวไปทางเงินน้องเมย์แบบ มาหอดแล้วพี่น้องอเผื่อเอฟซีขิดหอดคิดถึงเนาะคนละไม่เท่ากับวันจันทนละเดินมาอมโอ้เพื่นติดเพื่อนใส่กระเจี๊ยแต่กระเจหัวนี่เพื่อนก็ได้ใส่เฮอเจ้อาเด้อมาเยี่ยมยาม,ยามทั้งนี้พี่น้องคนบระยุ้อนเนาะหลังมีอ่าลรากุญนเจเฮือุ่คนนี้ ก็เลยสิงยางไปทางเฮือนสะโฟนก่อนคนนี่น้บนอ่ะลายคู่ลายคุ้นเนาะทางเฮือนแม่นองมวยมีฟาการดีเฮื่อนดีสาเนเบิดเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมยามทางเฮือนสะโฟนก่อนเอาก็ได้ อามื่นฝ่ามื่นฝนมาเทาอันนี้นอนซ้อนเด้คือฝนม,มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่โอ้เธออยู่เพื่อนอยู่ซานวะนี่เปิดประตูงานเทเนาะอาเธอไปเนาะอยู่นี่เนาะ โดนเด้อโบได้มาเยี่ยมยามอ่าแวะเข้ามาก่อนโอ้ทางเสาฝนสบายดีบได้มาเยี่ยมจะโดนแหละว้วาเกิดไปได้งามแท่นิว้เาเกิดไปคืองามแท่นี่ฮ่าทางเสาฝนถนนขอนอ้องอื เอาคายน้ำเลยพูคายนำ้ำบอกพวกหล่ะสบายดีป้าลุงน้อลูกสยันดีอืมยด,ดียดโดยมั่งโมลูกกินข่าวดิเซนแซบเซนแซ,นซ,นซนบอืมบ่ดโอ้เข้าวัดอยู่ผ่านมา่งเถอกะกัผ่านเลย แจบบโอ้่นกินข้าวโอ้่นหากระตัดผมบะให้กระตัดผมงามอืไม่ได้ยังห่อสมอยู่บะนี่อันใครมาหนีมาหนีบริิบ่ะโอเคเนี่ยวนีหนไปวิ่งไปหนีไปบริยิบโอ้ยตืนอยู่นอะพีเลเย็นจุ๋ยเนาะคัยะเอ๊ยะเอบโบชื่อแล้วว่าจักอันนี้บบเลยมาดู บหามอูดิอาหาเอื้อยได้โจมไหมชวนน้องกินพี่นะไม่ให้น้องกินนะมาป้อนน้องอยู่พี่เจ้าบ่ทันอิ่มบ่เงียบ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 เนอะนี่ตั้งเซนิลูกตั้งเซนิขี้ฝุ่นนั่นข่าวกระป๋ากระปองนี่คือนี่บ่เตียงผนมาเยียมายาเอ่อกระปลากระปองมาฝากด้วยกปองมาฝากเพิ่นก็กินอยูุติกินกินข่าวดีอยู่เลยเล่นนะฮะปั่นฮะเอาความสนเอาความวิต เหตุอะไรก็รอเขาเขาจะแซ่บโอ้โหมันนี่ยปฏิเสดมัเนี่เฮตุทุกมือของ่อไก่ฮะอันบางมือก็ขายคนกินซุกขายอยู่ตลาดอันนี้เออได้ขายอยู่วะได้ขายอยู่กับอะไเป็นปั้นอะไกับบล็อตอะไรกับอะไรเขาอะ้รเป็นปั้นอลไรเอาเชิญไลค์กะเขากบปฏิเสดเป็นปิ้งเป็นอ่อมเป็นแกงโอ้แบบมีคนขายอยู่วะมันเหลื่อมยับมาได้ไหมกัน โอ้คุณคายตอนสาวคายลายโค้ดโโหเจ้าอยากได้หมวกงามยบ่อโอ้ขนมเนื้ยงเลอ้ย้าดตาตาตามามมลูกมาโอโน้องป้อนข้าวอะเอ้ยป้อนข้าน้องแซ่บ่เแซ่บ่อเซ่คือเจ้าอะไรคือเจ้าอะไร จะได้หมวกงามกว่า <Happiness> น <unting> <'t you>? <left> ี้เอาเอาเชียงไว้ก <tes> ันยังน้ำมาอยู่พอปได้มาบอมามันมาไปแล้วนังเป็นเห็ดปีซังยในิบอนโอ้ยออกมาเล่นเนี่ยเรานอนว่ะเป็นจะได้ผลผักเหียบว่ะเมนผัหนาผลผักมอเฮือมาเฮือกลับไปผัหนาพันยุทธประวั มันได้ยินข่าวว่าพนุเขาอะไรก็เริ่มได้ยินว่าน่ะพนุว่าน็ดยังเห็ดอยู่นี่คือเก่าที่อยู่ไกลคี่เก่าเห็ดทุกใบแต่ไม่ใช่คือว่าครบหัวตะโพตะเปะเตะสบุญอุ้ยมือนะห่อสมไฟฟ้าดับเลยสบุญยังครบแมนพากนลังห่อสมอยู่นี่กับผู้อื่นก็คือว่าบริการนะแอันใต้โค่บดเงื้อโค่มาป้าจะเต็ม กัดเต็มหัวเลยแม่นกัดตะปูตะปูเดียวฟ้ามันช่างกินแต่ผู้เดียวแท้ยังคนอื่มนมีผมเด้เล่าผัดหัวหลอดม่นมื่มอนหร่ผัดไฟดับเด้เห็ดห่อสมมื่อนหร่ผัดบรีงมมือเห็ดแต่ไตโคมไตโคม,คม,คมอันผับให้มันแล้วยันดับเปิดคืนม,มาเพิ่นกนางหลินวันนี้แหละ<ม>ลเพิ่นกบดีนอนมาเผื่อหวานยุงโอ้ยมันชัางกินแต่ผู้เดียวอ่ะแม่เท่าก็มา,น,มานอนพี่น้ำก็แม่ไม่ขึ้นในเรา ทำอยู่รักสิบทำรักสิบใครจะนอนน้ำใจนอนซ่านหรือวะเ่าได้นอนซ่านไม่รู้เมื่อเขายจะมาเขาจะมาเนาะแซบบ่แซบบ่เดี๋ยวนี้เขาไปเห็ดเบี้ยนะคะกลับมาได้มามาปั่นเอามาไนี่นี่ไปเป็นเลยสิมะคะข่อยบ่ทานเดี๋ยวนี้ทเอาไปบังดูษฎไปบังดู ยังเตือนป้ออะไรก็ใส่จะยังจื้อคอยอยู่บ่เห็ดลูกเห็ดที่เห็นข้ามือตอนนั้นเป็นยายให้น้องเป็นคันเอาคันนะไปกินไก่ไก่เด้อไก่ตอดข้างไหมโอ้โอ้แปดมือได้ผมณโอ้ยก่อนอันหัวเข่าเราสีมาเวย์คือนนุ่มมีเหรอบ่มีคนหลอกเงินเนี่ยหนุ่มมีประโยู่

ว่าฝนว้านี่บร่โตกเลยฝนเนาะต๊ะตนเศ้าจนเศ้าจนซวยข่อยมากอะไรมาหอดจนเศร้าตอนอันคืนคืนก่อนเนี่ยนี่คนเศร้าไปไกัจนดึงดึงสายไฟดึงอันนี้จินโอ้ลากแกให้ดูองเดินั้างขาเดินมันมีบอลมันอยูั้งขามือจั เพื่นห้ากรมาแป้งมาเนี่เลยแล้วชาวไฟฟ้าก็มันร่มเออเนี่ยมันสิร่มมันจองเธาจะจองเพื่อนนี่ซื้อมันจังอยู่โอ้เพื่นห้ากรมาแป้งแมงก็เลยอันไปบอกเพื่อนให้สละโทรบอกจะคลองดินเพื่อนย่านมันร่มมาเลยฮะเป็นยังลูกลานอ่ะนะโอ้เพื่นกินเด้สะเพานตรนี้เต็มปากอ่ะจูมมาเนี่นี่แล้ขนมให้นั่งนั่งแก้ให้นั่งโอ้เพื่อนกินบ่ได้โดนให้เพื่อนให้กินไอะไดรไรให้แก้ไดว อ่ะคืออ e ่ะปิดไปแล้วปิดไปลมแหลงเมนี้ลมคือเดือนสิบแปดสิบสองนี่เนาะเพลงต้องประหยัดกินดีคันแล้อย่าลมอย่าตกไปเด้อมาเก็บมาเด้อไปลูกมันเด้อไปได้เลยได้เลยไปหัวเพื่อนได้หนึ่งหัวได้เลยโอ้ไปได้เลยไปได้เอาให้น้องให้น้องคนจัะมาไปอ่ะให้น้องเปลี่ยนหนึ่งมาเปลี่ยนให้บีมเลย ปันกันลันนบ่ไวอเหรอคิดดิดิกัเลยมันเปนกันแเนียนยอ๋อ่กุ้งหาอย่เ้นะกินนี่เหละมันจะโมเป็นวัดอันเนี้ยชอบก๋อหลอกบุลตนาชูกินมันอ่ะนะกินวัดอันนี้หละมันมันไปเล่นไปโรงเรียนก็กินแต่นันอยู่ไปโรงเรียนบ่ไปแล้วไปอยู่นี่บะ เบิมนี่ก็ต้องแล้ววะเจ้านะไปแล้วโอ้ยวันจันทร์วันคานวันอันไหนโอ้ยมิดอยู่ได้วยคือสีเบลคือสิเบาเบลอยู่ไหมากัญญากรวยเซซแล้วเนาะไปส่งเอ็ดดี้นั่นกลางเวินกับกิข้าวอยู่พุ่นอนุบาลสามบุเพิร์เนีันข้าวให้กินบ่บ่ชื่อข้าวแต่เฮือนไปโอ้เล่นน้ำโมบ่นางกางเวินประกาศไฮนอนดิ ที่ได้น่ะอาบน้ำนอนอยังว่าใครเนยมือนน้บ่ไจะไปห้องเรียนเิ่งรูในครูอาบน้ำให้อีกโอ้เชียงเงินบ่าเขาเขาอนุบาลอเดือนหนึ่งแปดสิบพันเดือนหนึ่งแปดสิบพันดีแล้วนะลูก่อยบ่ได้อยู่บ้านคอยก็มีอนุบาลเด้ขันทฮาสิมาส่งในเมืองหัดงากนะครับก็เลยให้เพื่อนนั่นเรี่ยนอยู่บ้าน เยนดีกว่านฮปสคาาบุนนะโมโมกันมาลินั่งก็วัิชัยพ้นที่ทางเขาเลยน่มาที่สวยวอฮ่าซะโอ้ยินกระมุนข้ามวบ่ได้ินแล้ววุลกันวัได้เข้ามาโดนเข่ามากกับเข่าไปพัดเลยออกไปเลยยันนะ มีแดดกมง่ายแต่ถึงน้าเวเยี่ยมมันม่ดีแหละแต่บว่ามีคนอยู่ก็เลยโอ้ยยังไว้ทั้งเรียนสักคนเลยเนาะ <laughs> อันนี้ย <mark> นอ,อยู่ผมเออนอกจากว่าไปม <g ül> ีเบียร์อะไรก็ได้กินเยอะในคูคนไหนเฮ็ดยังไงไปโรงเพียไหนละ่นนนะน,น,น,นั่งดีๆนางงามๆสิเ้าวเราดูในคูคนตอนนี้ได้เนี่ยเ <g ül> ต้นฟ้อนบ่เป็นแล้วบ่เจ้านจะยัง ไปกับใครเลยไปกักินเขาตรงเวลากินเขาลายคือเขาสิตีไปกับต่ละมือกับเบิร์ตกินคนเดียวว่หรือมูกินน้ำโออเพราะว่าคงไฟของมันดิหอฮอไปแหละหอดเวลาแหละเพื่อนให้กินเขาไม่งั้นกินเข่าแล้วอะไรกันนอนนอนตื่นมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เฮียนบอวอาบน้ำกินเข่า อ่าน่าจะกินข้าวอ่าน่าจะกินข้าวกินข้าวแล้วนอนบ่ปัะนี่เอาเท่นี่จ้ะเราตอนเ่าตอนเจ้ากินข้าวนะอ๋อในนั้นไปเอิญผัวเจ้าผูัวคนโม่คนมหาอยู่ในถูกอ๋อค่อนมากเลยใช้ให้เคนเทอันนี้อ๋อเป็นชิพากันมาเทอันนี้เคนมาได้จังมือนะคนมามือมือขึ้นเลยมือขึ้น ว้าวว้าวเนนี่กับบริบทใหญ่เลยต้นตอกเนาะยังอื้อแล้วยังอื้อแล้วตัวหน้าอะไมาเสร็มมันนี่ก็บแม่มาเยี่ยมยามเพื่อละเดวี่ออกไปข้างนอกอีกตอนเปิก็ได้โดยมีโอกาสทานหน้าอะไรก็เลยมาเยี่ยมเป็นเพื่อนได้เน้อว่าสิเงินแล้วก็มาเยี่ยมมายามเน้อหน้ายุ่งเนาะมาเยี่ยมยุ่งเดี๋ยเดินมาที่นั่งเนาะเนี่นนั่นชิมเงินน้ำข่อยวะไปสิ นะสิอุ่มเมื่อนี่ไปนัมบ่ไปนัมบ่ไปนัมบ่ร์ก็ไมพอได้อยู่บ่ยุงกินอะไรวายุงมสบายกินแล้วเนาะนี่กัดอ่ะกัดแต่คนเดียวนะกัดน่อยคนอ๋สายเดี๋ยวขอยไปคนที่สะบูนเด้อโดยขอบใจสะบนละลายเด้อโดยในเดียวยามโดยใ้เดินทางปลอดภัยเด้อโดยโดยสบายดีสบายดีขอบใจเป็นบุญนะไหมเอาขนมมาให้ ได้ได้แล้วะซ้อมเต้นเก่งๆเด้อมาบรนณาสิได้สิได้ให้เต้นให้เบิ่งแล้วก็สิให้ติ๊มฮะเอาเต้นมึงดู้นใหเห็นเดี๋ยวเรงสักคู่าเห็นอะไรสักู่าเห็นอะไรอันนี้คือหัวอันนี้คือผมอันนี้คือหน้าผากอันนี้คือปากอันนี้คือรังอันนี้คือตาซองค่ะกเออแล้วหูเล่นคอนเสิแล้ว อันนี้ได้อีกวัะนี่เอ้าลิวอันนี้คือบายแกงไปแกงมาจะเต้นมาพมร้อมันตีอื่นวายแค้ะเป็นตะม้วนนี่บ้า,<ง>นนบาว่า,า,าวออไวเมื่อหนาาเด้อมาเมื่อวันจันทรเมื่ออื่น่ไปเลยเมื่อหนาเนี่ยบุญมาเบิ่งแดดบุญเสร็จดีจิตแอบวิตติ ตอนท้ายท่านี้ว่าเอ็ดดี้นี่ค่าค่าค่าค่ะบัดหนาเด้อเมยบุญสิมาให้เต้นให้เบิ่งใหม่เด้อซื้อขนมมาฝากอีกเด้ออืมอีกน้อยเขาเจอง่ายอีกดอกอืมฟูเบิ่งเอึยแก่อีกอ่ะไปแล้วสบายเอ็ดดี้นะมันี่เวมาทางเพื่อนสะโฟนเลยพี่น้องเลยจังใดคลิปนี้กับสิ่คอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อนะ เวมาหาทางน้องเม่กับโอยูพี่น้องเอยผ่านหน้าเดตั้งเพือนน้องมวยกับโอยูเห็นแต่เม่เ้าเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องสบายดี